ข้อมูลมีบทเรียนไปแชร์กับเขาด้วยนะฮะสามประเทศที่มาคุยกันในวันนี้ก็คือจะมีทางด้านของสหรัฐอเมริกา สิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซียเขาก็จะมาแลกเปลี่ยนว่าช่วงที่เกิดการระบาดเนี่ยเขารับมือยังไงมันได้รับผลกระทบในช่วงเวลานั้นยังไง แล้วก็กำลังจะเดินหน้าไปสู่การฟื้นฟูได้ยังไงนะครับ
ครับ
แต่สิ่งสำคัญที่คุณผู้ชมต้องรู้ก็คือว่าประเทศไทยจะเอาอะไรไปคุยกับเขาในวงคุยระดับนานาชาตินะครับถ้าเราย้อนกลับไปนะครับ การล็อกดาวน์เนี่ยเป็นปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงที่โควิดระบาด เพราะว่าการล็อกดาวน์ด้านหนึ่งก็จะทำให้การควบคุมโรคเนี่ยมันได้ผลจริง ในช่วงเวลานั้นเนี่ยติดเชื้อหลักร้อยคนเราประกาศล็อกดาวน์แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันช่วงเวลานี้เรามีความรู้มากขึ้น เราก็เลือกที่จะไม่ล็อกดาวน์แล้วก็ปล่อยให้สถานการณ์มันเดินหน้าต่อไปในรูปแบบของโรคประจำถิ่น แต่ว่าย้อนกลับไปในเวลานั้นเนี่ยการล็อกดาวน์ส่งผลเสียหายต่อเศรษฐกิจอย่างหนัก พอเสียหายต่อเศรษฐกิจอย่างหนัก แล้วทุกประเทศเผชิญปัญหาแบบเดียวกัน จึงทำให้เราต้องคิดที่จะหานวัตกรรมบางอย่างที่จะสร้างสมดุลระหว่างสุขภาพและเศรษฐกิจที่มันจะเดินหน้าควบคู่ไปด้วยกันได้ยังไงนะฮะช่วงเวลานี้อยากชวนคุณผู้ชมย้อนดูเหตุการณ์ที่เราเผชิญกับโควิด -19 ในวันแรก จนนำมาสู่การคิดค้นหาทางออก และบทเรียนเหล่านี้แหละที่เราเอาไปคุยกับเขาในวงประชุมนานาชาติ เดี๋ยวลองไปดูVTR ชุดนี้กันก่อนนะครับ
การล็อกดาวน์ประเทศไทยจากการระบาดของโควิด -19 ครั้งแรกมีขึ้นในเดือนเมษายนปี 2563 รัฐบาลประกาศพรกฉุกเฉิน สั่งห้ามประชาชนออกนอกบ้านตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มถึงตี 4 มีการขอความร่วมมือให้ Work from Home ร้านค้าร้านอาหาร ร้านเสริมความงาม ร้านตัดผม สถานศึกษา ศูนย์จัดแสดงสินค้า รวมไปถึงตลาดและร้านสะดวกซื้อ ถูกสั่งปิดหรือจำกัดเวลาเปิด ขณะที่ภาคการท่องเที่ยว ซึ่งมีสัดส่วนเป็นรายได้หลักของประเทศ ได้รับผลกระทบอย่างหนัก เมื่อไทยต้องปิดเมือง และกักตัวผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ 14 วันใน state quarantine การปิดเมืองสามารถลดจำนวนผู้ติดเชื้อได้ผล ให้อยู่ในศักยภาพที่ระบบสาธารณสุขจะรองรับได้ จากยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ 111 คน ก่อนวันที่ล็อกดาวน์ ผ่านไป 1 เดือน เหลือผู้ติดเชื้อรายวันเพียงเลขหลักเดียว แต่นั่นก็แลกมาด้วยผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง นี่เป็นสถานการณ์ที่ทุกประเทศทั่วโลกต้องเผชิญไม่ต่างกัน รัฐบาลไทยได้ตัดสินใจกู้เงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคโควิดและฟื้นฟูเศรษฐกิจที่สูงเกือบ 2 ล้านล้านบาท ขณะที่ความต้องการวัคซีนโควิด -19 เกิดขึ้นพร้อมกันทั่วโลก เมื่อทุกประเทศเห็นตรงกันว่าวัคซีนเป็นทางรอดในการสร้างสมดุลทั้งสุขภาพและเศรษฐกิจ การจัดหาวัคซีนของไทยไม่สามารถกระจายไปได้อย่างทั่วถึงและเพียงพอในระยะแรก จนไม่สามารถชะลอการระบาดระลอกใหม่ๆได้ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไปอย่างต่อเนื่อง มีคนตกงานเป็นล้านคน เมื่อการปิดเมืองส่งผลกระทบด้านสังคมสูง รัฐบาลไทยได้เริ่มนำร่องการเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวแบบไม่กักตัว แต่ฉีดวัคซีนครบโดสในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อทดสอบระบบสาธารณสุข อัตราการเพิ่มจำนวนของผู้ติดเชื้อและประสิทธิภาพวัคซีน หรือที่เรียกว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ในวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2564 ก่อนที่จะกลับมาเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างเต็มรูปแบบ กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าสิ่งนี้เป็นนวัตกรรมที่ช่วยให้เราเปิดเมืองอย่างปลอดภัยและรอบคอบ ขณะที่การเปิดเมืองในประเทศต่างๆ ก็มีแนวทางไม่ต่างกัน เมื่อเปิดเมืองแต่นักท่องเที่ยวยังกลับมาไม่ 100% ก็จำเป็นต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจผ่านการกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ ผ่านโครงการคนละครึ่ง เพื่อเสริมสภาพคล่องให้แก่ร้านค้ารายย่อย ฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศทั้งระบบ ผ่านแพลตฟอร์มดิจิตอลแอปพลิเคชันเป๋าตัง นี่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของไทยที่นำไปสู่สังคมไร้เงินสดมากขึ้น ระบบดิจิตอลออนไลน์เริ่มมีบทบาทมากขึ้นในช่วงการระบาดของโควิด -19 โดยเฉพาะแอปพลิเคชันหมอพร้อมที่ใช้จองวัคซีนและบันทึกประวัติการฉีดวัคซีน จนขยับไปสู่พาสปอร์ตวัคซีนที่ใช้ระหว่างประเทศ สอดรับการเดินหน้าเปิดเมืองในหลายประเทศ ปฏิเสธไม่ได้ว่าทั้งคนละครึ่งและหมอพร้อม ต่างเป็นเครื่องมือดิจิตอลในการสร้างสมดุลทั้งสุขภาพและเศรษฐกิจจากโควิด -19 ที่ไทยได้เรียนรู้ และหยิบยกขึ้นมาในการประชุมผู้นำเอเปกด้านสุขภาพ เพื่อหาทางต่อยอดสร้างความร่วมมือในระดับนานาชาติต่อไป
อย่างที่เห็นไปนะครับว่าพอมีโควิด -19 เนี่ยมันทำให้เกิดจุดเปลี่ยนมากมายเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งแอปพลิเคชันหมอพร้อมกับคนละครึ่งถือได้ว่าเป็นอีกปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิตประจำวันเลยนะครับเพราะว่าสิ่งนี้ทำให้เราใกล้ชิดกับดิจิตอลมากยิ่งขึ้นครับ
ครับซึ่งเรื่องเหล่านั้นมันก็เหมือนกับโควิด -19 บีบให้เราต้องปรับตัวตามนะครับอย่างที่บอกไปทั้งใน VTR และเมื่อสักครู่หมอพร้อมเนี่ยเป็นสิ่งที่คนไทยเชื่อว่าหลายคนมีโดยเฉพาะคนที่จะฉีดวัคซีนแต่เราก็เห็นว่าก็จะเก็บประวัติวัคซีนแต่ใน VTR เมื่อสักครู่บอกว่าจะกลายเป็น วัคซีนพาสปอร์ตแต่ถ้ามองในระบบสุขภาพทั้งระบบเนี่ยในแอปพลิเคชันต่างๆเหล่านี้มันเป็นจุดเปลี่ยนให้กับระบบสุขภาพได้จริงเหรอครับ
ในต่างประเทศเนี่ยครับเวลามีการระบาดของโควิด -19 เนี่ยเขาก็จะใช้เทคโนโลยีคล้ายๆกับแอปหมอพร้อมในการจัดการกับโรคระบาดเหมือนกันอย่างเช่นมีแอปในการติดตาม ตัวของ คนในระดับปัจเจกบุคคลเวลาไปตรงนั้นตรงนี้เนี่ยมันไปจุดเสี่ยงหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งที่ช่วยในการควบคุมโรคไม่ให้ประชาชนของเขาเนี่ยเสี่ยงรวมไปถึงเขาก็จะมีแอปคล้ายๆกันที่จะยืนยันการฉีดวัคซีน
ครับ อืม
ของบ้านเราก็คือแอปหมอพร้อม แต่ว่าแอปหมอพร้อมของบ้านเราเนี่ย ตอนนี้กำลังมีแนวคิดที่จะพัฒนาไปต่อครับ
ครับ
ไปต่อยังไงก็คือเราจะพัฒนาแอปหมอพร้อมเนี่ยให้มันเป็นมากกว่าแอปที่จะบันทึก ประวัติการฉีดวัคซีน หรือว่าเป็นแอปที่จะรายงานผลตรวจเชื้อ ATK ที่เราตรวจกันอยู่แล้วก็ลงไปในแอปหมอพร้อม เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าสามารถที่จะ บันทึกประวัติการฉีดวัคซีนได้ นั่นหมายความว่าแอปนี้ก็น่าจะสามารถบันทึกประวัติการรักษาโรคอื่น ๆ ด้วยนะฮะ นั่นก็จะหมายความว่าก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลสุขภาพของคนไทยเนี่ยอยู่ในแอปเดียว แล้วเวลาไปโรงพยาบาลเราก็จะไม่ต้องไปสับสน หรือว่ามีการเอาข้อมูลจากโรงพยาบาลนี้ส่งตัวต่อ แล้วทะเบียนเวชก็จะต้องตามมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นใช้กระดาษใช่ไหมฮะแต่ถ้ามันออนไลน์อยู่ทั้งหมดก็จะไม่ต้องเปลืองกระดาษ แล้วก็จะเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลกันได้ทุกสถานพยาบาลด้วย คุณหมอที่เป็นคนคิดค้นแอปหมอพร้อม แล้วก็กำลังคิดเฟสหมอพร้อมต่อไปเนี่ยก็บอกกับเราว่านี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของระบบสาธารณสุข ที่จะใช้ข้อมูลเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูประบบให้ดียิ่งขึ้น
โดยทั่วไปนะครับ ต่างประเทศเนี่ยมีฉันใช้คำว่ามีเหมือนกัน แต่ว่าจะต่างกันในรายละเอียดผมยกตัวอย่างเช่นของฝั่งประเทศในฝั่ง Southeast Asia เนี่ยมันจะมีพวก contact tracing หมายถึงว่าติดตามผู้ป่วย ที่เราเคยเล่นกันอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ว่าคุณไปเดินเข้าใกล้คนติดเชื้อหรือเปล่า 2 เมตร อะไรพวกนั้นด้วยนะครับ มันจะมีแอปพวกนี้แต่โดยสรุปคือโดยส่วนใหญ่เขาจะมีแต่ฟังก์ชันจะไม่เหมือนกันแอปหลายๆตัวเองเนี่ยพอวัคซีนคนฉีดได้เยอะแล้วเขาก็เลิกใช้ไปเป็นส่วนใหญ่ครับเขาเองจะไม่ได้สานต่อตรงนั้นนะครับหรือบางแอปก็จะเน้นในเรื่องของการติดตามต่อผู้ป่วยเป็นหลัก ซึ่งฟังก์ชันจะออกไปในทางไทยชนะกับหมอชนะ นะครับแล้วพอโควิดซาเขาก็เลิกใช้ไป
ครับก็คือในต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นแค่เฉพาะแอปติดตามแต่ของเราเนี่ยก็คือจะเป็นแอปที่จะต่อยอดไปมากกว่านั้นทีนี้เมื่อวานนี้ในงานเอเปกเนี่ยประเทศไทยก็จะชูนวัตกรรมเกี่ยวกับแอปหมอพร้อมให้กับชาวต่างชาติได้เห็นด้วยเหมือนกัน ในการที่จะพัฒนาต่อยอดไปเนี่ยถ้าคุณผู้ชมใช้แอปหมอพร้อมอยู่ตอนนี้ครับหน้าตาของแอปหมอพร้อมก็ยังมีเพียงแค่ การบันทึกประวัติการฉีดวัคซีนเท่านั้นอย่างอันนี้ของผมนะครับเมื่อวานนี้ที่ไปที่งานเอเปกก็ได้ไปยืนยันตัวตนก็คือไปเดี๋ยวกลับไปที่ insert เมื่อสักครู่นี้นะครับไปยืนยันตัวตนก็คือว่าจะต้องเอาบัตรประชาชนเนี่ยไปเสียบตรงเครื่อง iPad เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยฮะแล้วก็ต้องเอาหน้าของเราเนี่ยไปยืนยันใน iPad ว่าอันนี้คือตัวเรานะพอยืนยันตัวตนเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้รหัสมายืนยันเราก็ต้องเอารหัสนี้มากรอกในแอปพลิเคชันหมอพร้อมแต่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเพียงแค่การนำร่องนะครับในตอนนี้มีการนำร่องในหลายจังหวัดที่อยู่ภาคอีสานตอนบนแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมที่อยู่ในเมืองในกรุงเทพมหานครเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้ ทดสอบระบบนี้กันทั่วถึงแต่ว่ามีการนำร่องแล้วในต่างจังหวัดทีนี้พอผมลองไปทดสอบการยืนยันตัวตนเนี่ยหน้าตาของหมอพร้อมมันจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะผมเปิด จอ iPad อันนี้คือแอปหมอพร้อมของผมนะครับปกติเนี่ยมันก็จะมีรายการหลักก็คือเป็นเรื่องประวัติการฉีดวัคซีนอย่างเช่นเวลาเราจะเข้าไปใช้สถานบริการร้านอาหารต่างๆที่เขาต้องการ การโชว์ผลวัคซีนเนี่ยก็จะมีให้เห็นว่าเราฉีดไปทั้งหมดกี่เข็มแล้วอันนี้ก็คือเป็นพื้นฐานของแอปหมอพร้อมแต่หลังจากที่เราลงทะเบียนยืนยันตัวตนเนี่ยมันจะมีเรื่องของประวัติการรักษาครับ บริเวณตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแอปหมอพร้อมนี่จะตอบทุกปัญหาของระบบสาธารณสุขปัญหาแรกคือเรื่องสิทธิในการรักษาหลายคนไม่รู้นะครับว่าสิทธิปฐมภูมิเวลาป่วยแล้วต้องไปรักษาโรงพยาบาลไหนแอปหมอพร้อมจะบอกครับว่าคุณมีบัตรทองอยู่ที่โรงพยาบาลไหนหรือว่ามีประกันสุขภาพอยู่ตรงไหนบ้างในขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของประวัติการรักษาก็จะมีบันทึกไว้ชัดเจนเลยว่าเราเป็นโรคอะไรคุณหมอเคยจ่ายยาอะไรเอาไว้พอเราย้ายจากโรงพยาบาลหนึ่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งก็สามารถที่จะเอาประวัติการรักษาเนี่ย <coughs> ไปยื่นให้กับคุณหมอดูว่าอ๋อที่ผ่านมาเราเคยมีประวัติการรักษาแบบนี้เคยมีโรคประจำตัวแบบนี้ก็จะทำให้คุณหมอเนี่ยสามารถที่จะวินิจฉัยโรคของเราได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่เวทีการประชุมเขาใช้คำว่าเป็น digital health ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นจากแอปหมอพร้อมของเรานี่แหละ
ใช่ครับ
แต่อาจจะต้องช่วยขยายความให้ลึกขึ้นว่าสุดท้ายระบบสุขภาพทั้งระบบของคนคนหนึ่งที่จะเข้าสู่การรักษา หรือว่าดำเนินการอะไรในทางการแพทย์เนี่ยมันจะไปเป็นหน้าตายังไง
คุณหมอบอกว่าแอปหมอพร้อมเนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนของระบบสาธารณสุขใช่ไหมครับอยากให้คุณผู้ชมได้ดูแผนที่หรือเขาเรียกว่าเป็น ecosystem ของหมอพร้อมที่จะเป็นภาพอนาคตของระบบสาธารณสุขหลังจากนี้นะครับจากหมอพร้อมเนี่ยตอนนี้เรามีผู้ใช้งานหมอพร้อมทั้ง
ครับ
Line Official แล้วก็ทั้งในส่วนของแอปพลิเคชันเนี่ยถ้าเป็นแอปพลิเคชันก็จะมีอยู่ประมาณราว 23 ล้านคนแต่ถ้าเป็น Line Official ก็จะอยู่ที่ 14 ล้านคนก็ถือว่ากินสัดส่วนของประชากรไทยเนี่ยประมาณ1ใน 4 1ใน 3ก็ว่าได้เลยทีเดียวการที่เรามีฐานข้อมูลของคนไทยจำนวนมากขนาดนี้แล้วเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีที่จะรวบรวมข้อมูลเอาไว้มาอยู่เป็นข้อมูลส่วนกลางแบบนี้ครับข้อมูลกลางเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เดี๋ยวอนาคตนะครับคณะกรรมการปฏิรูป ด้านสาธารณสุขบอกว่าอีกประมาณ5ปีตั้งเป้าจะตั้งสถาบันที่เกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูลสุขภาพของคนไทยเอาไว้ในหน่วยงานเดียวเพื่อที่จะเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพให้ทั่วถึงกันทั้งประเทศนะครับทีนี้ข้อมูลกับแอปที่ซึ่งเป็นปัจเจกบุคคลเนี่ยมันจะไปทางนี้ต่อครับมันจะไปในส่วนของโรงพยาบาลซึ่งจะมีตัวเชื่อมต่อไปยังโรงพยาบาลทั้ง 10,000 โรงแล้วก็เชื่อมต่อไปยังที่คลินิกแล้วก็ร้านขายยาอีก 11,000 แห่งด้วยทีนี้อย่างที่บอกไปว่าเมื่อ ข้อมูลเราทั่วถึงเข้าถึงพร้อมกันหมดเนี่ยผลพลอยได้ก็คือว่าเราจะมีแดชบอร์ดที่แสดงออกได้เลยว่าประเทศไทยตอนนี้มีคนอายุนี้เท่าไหร่ป่วยโรคนี้เท่าไหร่ มันจะคำนวณได้เลยว่าต้องใช้บุคลากรทางการแพทย์เท่าไหร่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะนำมาสู่การวิเคราะห์ข้อมูลว่าแนวโน้มของโรคที่เป็นอยู่
ครับ
มันเป็นไป ขนาดไหนยังไง
อืม
มันจะมีผลในด้านของการสั่งซื้อหรือการสต็อกยา
ครับ
สมมุติว่าเจอโรคนี้เยอะมีข้อมูลอย่างเงี้ย
อืม
มันทำให้คุณหมอที่อยู่ในระดับนโยบายสามารถจะวางแผน
ประเมินได้
สุขภาพในระดับทั่วประเทศได้ว่าตรงไหนต้องใช้ ยาเท่าไหร่แล้วมันสามารถลงลึกไปในระดับพื้นที่ได้เลยครับ
ครับแสดงว่าข้อมูลมันก็จะเชื่อมโยงกันเป็นระบบเดียวแต่ในขณะเดียวกันเมื่อสักครู่คุณวชิรวิทย์พูดว่ามันจะอาจจะไปประเมินถึงการสั่งซื้อยาแล้วก็การสั่งซื้อเวชภัณฑ์ต่างๆซึ่งก็เป็นสิ่งที่ในเวทีเอเปกคุยกันถึงความมั่นคงทางยาวัคซีนแล้วก็เวชภัณฑ์เขาคุยกันแล้วได้ข้อสรุปถึงความร่วมมือเรื่องนี้ยังไงให้มั่นคงกันทั้งภูมิภาคครับ
ใช่ครับ ครับ เขาบอกว่าบทเรียนตอนโควิด -19 เนี่ยหลายประเทศมาแชร์กันแล้วบอกว่าตอนที่เกิดสถานการณ์โควิดคือตอนนั้นเนี่ยอย่างในประเทศไทยเนี่ยชุด PPE เราก็ไม่สามารถจะผลิตเองได้นะฮะ
ครับ
ต้องนำเข้าอันนี้คือสถานการณ์ก่อนโควิดระบาด ถุงมือยางแล้วก็ขาดแคลนหน้ากากอนามัยก็ไม่มีตอนนี้เราเริ่มเห็นประเทศไทยพอเจอสถานการณ์ที่มันเราก็คิดว่าเดี๋ยวคงต้องใช้ PPE เรื่อยๆอ่ะ
อืม
คนไทยก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราต้องลงทุนในการที่จะทำชุดทางการแพทย์เองโดยที่ไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศอันนี้เป็นโอกาสจากโควิด -19 ในขณะเดียวกันเช่นเดียวกับเรื่องยาและวัคซีนในประเทศไทยนี่มีการตั้งโรงงานของสยามไบโอไซน์ซึ่งผลิตวัคซีนของแอสตราเซเนกาแต่ว่าโรงงานนี้ผลิตวัคซีนโรคอื่นๆด้วยนะครับก็คือทั้งในเรื่องของ
ครับ อืม
ไข้หวัดใหญ่
ครับ
ก็ผลิตที่โรงงานนี้แต่ว่าถ้าในระดับภูมิภาคเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหมเขากำลังมีการหารือกันว่า ถ้าเรามีโรงงานกลางในระดับภูมิภาคเวลาเกิดอะไรขึ้นเอาวัคซีนจากตรงนี้ไปใช้มันจะไปถึงจุดนั้นได้ไหมอันนี้คือสิ่งที่วงคุยเอเปกพูดคุยกันเดี๋ยวลองไปฟังคุณหมอพงศธรนะครับซึ่งเป็นประธานด้านเนื้อหาในการประชุมเอเปกพูดถึงความมั่นคงการสร้างความมั่นคงด้านยาและวัคซีนที่เราจะไปมีข้อเสนอต่อนานาชาติครับ
อืม ครับ
จะเป็นการพูดถึงเรื่องของการลงทุนด้านความมั่นคงด้านสุขภาพ หรือ investing in health security ซึ่งแต่ละประเทศก็จะร่วมมือกันหา หรือว่าฉันทามตินะครับ หรือว่าแนวทางในการที่จะให้ความสำคัญกับการลงทุนด้านนี้เพื่อที่จะป้องกันการรับอุบัติโรคอุบัติใหม่อุบัติภัยต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น
ทีนี้วันเดียวกันในวันนี้ครับ26 สิงหา วันนี้25 สิงหาคมวันพรุ่งนี้วันที่26จะมีการเปิดศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์รับมือภัยสุขภาพฉุกเฉินโรคอุบัติใหม่อาเซียน
อืม
คือประเทศไทยได้เป็นที่ตั้งในการตั้งศูนย์นี้ถ้าเรียกโดยย่อก็คือเหมือนเป็นกรมควบคุมโรคในระดับอาเซียนนั่นแหละครับการที่ประเทศไทยสามารถจะตั้ง ศูนย์ควบคุมโรคอาเซียนนี้ขึ้นมาได้เนี่ยต้องได้รับฉันทามติจากเพื่อนสมาชิกและแน่นอนว่าการมีศูนย์นี้อยู่ในประเทศเนี่ยมันจะหมายถึงว่าจะนำมาสู่ความร่วมมือในการสร้างความมั่นคงทางสุขภาพต่างๆเพราะว่าศูนย์นี้เนี่ยทางสหรัฐอเมริกานะฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็น ก็นำเงินมา support กับทางศูนย์ CDC อาเซียนด้วยเหมือนกัน แล้วก็ทางด้านของรัฐบาลญี่ปุ่นก็เอาเงินมาสนับสนุนทำไมนานาชาติต้องเอาเงินมาสนับสนุนศูนย์นี้ในระดับภูมิภาค
ครับ
เพราะว่าศูนย์เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวเก็บเชื้อโรค
อืม
เอาไว้ทำวัคซีนแล้วก็ทำยา
ครับ
นั่นหมายความว่าเราจะเป็นตัวเก็บข้อมูลเกี่ยวกับโรคระบาด แล้วก็โรคระบาดใหม่ ไม่ใช่แค่เกี่ยวกับการผลิตยาและวัคซีนเท่านั้นนะฮะศูนย์นี้เนี่ยจะต้องทำการวิเคราะห์แนวโน้ม
อืม
ของโรคในอนาคต แล้วก็
เป็น think tank ด้วย
เป็น think tank แล้วก็ต้องมีบทบาทในการแจ้งเตือน
ครับ
ประเทศต่างๆ ว่าตอนนี้มีโรคใหม่มา หรือแม้กระทั่งการออก guideline ว่าโรคนี้ควรจะรักษายังไง
อืม
ควรจะควบคุมโรคยังไง อันนี้คือเราประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าจากการจัดการโรคระบาดโควิดแม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เอาล่ะแต่ในด้านของการรักษาเนี่ยเราเอาอยู่ระดับหนึ่ง
ครับ
ทางนานาชาติก็เชื่อมั่นว่าคุณหมอประเทศเราเนี่ยสามารถที่จะคิด
อืม
ในเรื่องของการรักษาได้ก็เลยนั้นมีองค์ความรู้เดิมอยู่แล้วก็ขอตั้งศูนย์นี้
นำไปสู่ความร่วมมือ
ใช่ในประเทศไทย
ที่จะเกิดขึ้นในระดับภูมิภาคด้วย
ซึ่งก็จะเป็นผลดีต่อประเทศเราด้วยเราก็จะมีความมั่นคงทางสุขภาพมากยิ่งขึ้นไปด้วยครับ
ครับ ครับช่วงนี้ขอบคุณคุณวชิรวิทย์นะครับในช่วงพลิกปมข่าวเราจะคุยกันต่อนะครับว่าถ้ามองตั้งแต่จุดเริ่มต้นระบบ